ด้วยความเข้าใจด้วยความสงบด,ด้วยความเย็นใจมนมุษย์เราทัานสอนให้มีทั้งหลักใจหลักกายคือที่ทั้งทางร่างกายและจิตใจ สัตว์มีเฉพาะร่างกายเป็นท้ายอยู่งท้ายชิงทำรลมทำรังดีแต่จิตใจไม่มีอะไรเป็นอารมณ์เคื่องดุมนุษย์ท่านสอนศาสนาคือสอนเรว่ใจใหมีใจให้มีใจให้มีทำเป็นเครื่องดุมีอารมณ์มีที่ขึ้น ท่านสอนพิจิตทั้งหลายว่าเมื่อก่อนพิจิตทั้งหลายเธอจงอยู่อย่างมีที่พึ่งอย่าอยู่ด้วยความไม่มีที่พึ่งคนที่อยู่ด้วยความมีที่พึ่งนั้นมีความเป็นสุขไม่ว่าเลยไม่วุ่นวายคนยังมีที่คนอยู่ไม่มีที่พึ่งมีความวุ่นวายเป็นประจำสอนผู้สุกท่านสอนว่าอย่างนี้ มีหมายถึงให้มีสติให้มีธรรมเป็นเครื่องทำกับใจเสมอทุกเรื่องท่านเรียกว่าอยู่มีที่พึ่งถ้าอยู่อย่างธรรมดามีสติเลื่อนลอยไม่คำนึงถึงหน้าที่การงานของตนเฉพาะอย่างอยู่คือเรื่องจิตตภาวนาการใช้ส่วนเรียกว่าไม่มีที่พึ่ง นี่ท่งสอนพุทธิสุขพทธิสุขท่านก็ไปจากคนจากคนเป็นบวเป็นพระเมื่อบวชแล้วเนี่ยเป็นเรียกว่าพุท่ิสุขแปลว่าผู้หิงไทยแต่ยังไงท่านก็ออกไปจากคนไปเป็นพระนี่เราก็คนคนหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าสั่งสอนพทธิสุซึ่งเป็นคนเช่นเดียกวกับเราและเป็นผู้มุ่งมัน ่อความสิดความตัวเองด้วความค้นทุกเช่นเดียวกันแล้วท่านสอนทุสูตรเพรต้องกัดเกลืนอนถึงพวกเราผู้มีความมุ่งมั่นหรือม,มีเจตนาอย่างเดียวกันเพราะฉะนั้นธรรมะจึงไม่ขัดกับทั้งครรมะในหน้าบทในด้านธรรมสอนอย่างเดียวกันในงมนในนั้นเป็นอีกแนนเราอยู่อย่างไร เรียกว่ามีที่พึ่งอยู่อย่างไรเรียกว่ามีที่พึ่งนั้นเราอยู่มาเป็นประจำตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงวันนี้เราอยู่ด้วยวิธีใดเราอยู่ด้วยวิธีมีที่พึ่งหรืไม่มีมีเป็นเวลาที่เวลาที่เราจะใค่ได้ใค่ส่วนทดสอบบวกลบตัวเร,เราเองให้เห็นชัดลงไปตามหลักธรรมที่ท,ท่านสอนไว้เพื่อความเห็นชัด ในความจริงที่ปรากฏอยู่กับตัวของเราคือความไม่มีที่พึ่งความไม่มีที่พึ่งทั้งสองนี้ก็มีอยู่กับเราความอยู่อย่างลื่อนรอยไม่มีเหตุมีผลไม่มีความนับผิดชอบอเองไม่มีหลักมีเตฑนเรียกว่าความอยู่ไม่มีที่พึ่งจุนแล้วกัน,นอนค้อนแล้วก็นนินนะ พนแล้วหนึ่งคือกินแล้วนอนนั่นเองทําการทํางานอะไรก็คิดไปเชื่อกันด้านวัตถอุอยากมั่งอยากมีอยากหน้ามอยากรวยอยากเป็นเศรษฐีกระดุมตูอยากมีชื่อมีเสียงอยากมีอำนาจวาสนาอ้าวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันมาันเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นที่พึ่งจะมีที่พึ่งดังความมุ่งหมายใจว่าภาพ มันเลยกลายเป็นตรงกันข้ามเกิดความทุกข์ความลำบากหน้าม,มัากายเ็เพราะความไม่พอดีเราถ้าหากว่าคิดทั้งที่ถึงภายนอกที่ถึงภายในเรื่องความคิดที่พึ่งภายในนี้ยังจะเป็นประโยชน์แต่ที่ถึงภายนอกอีกให้ความผมดีหนักในสุนทรเหมือนนิงน่งดินี่สุด สีเสียงอย่างนี้จะเอามาอะไรมีแต่ลมแต่แล้งชื่อนั้นคือนี่พ่อแม่ก่ตั้งให้แอ้วเยังไม่พอใจอยากมีหน้ามีตาหน้าก็มีหน้าตาก็มีเน้วก็มีสตใครได้หน้าในตาใหม่มาทั้งๆท,ที่อยากมีหน้ามีตารอกันอย่างนี้จะไม่ร้อน อ้่ครับได้แยกออกมาทั้งที่งพื้นภายนอกที่พื่นภายในแล้วการคิดในแง่ที่พื้นภายในนี้ยังจะกลับเป็นประโยชน์แก่ที่งภายนอกให้ความเหมาะสมอยู่นะที่พื้นภายในคือจิตใจแวงอาชารธรรมทาใจให้มีความร่มเย็นเป็นสุตให้มีหลักยึดใจก็มีความร่มเย็นสมายเมื่อใจสบายแล้วมันก็มีทางคิดอ่านใจกจองถึงเรื่องความ ความส,สดีทั่วต่างๆความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรมันก็รู้ไปเองโลกมันก็ยืนถ้าเกี่ยวกับส่วนรวมมันก็นั่ก็ยืนเฉพาะเรานั้นเรียกว่าเย็นน้องพยายามสอบแสวงหาที่พื้ทั้งภายนอกภายในซึ่งเป็นความจําเป็นส้อมวกันีที่พื้นภายนอกก็ได้แก่ อาหารการชินทั์ส,สมบัติเคุนทองต่างๆซึ่งมีความสเคัญกับส่วนร่างกายพึ่งกายในก็ได้แต่ฝีธรรมคุณง,งามความดีอันึงที่ยึดหนักเป็นหลักของใจใที่ีิยุทีพึ่งหนักใจก็มีความสงบเย็นใจเราผสมกับเจตนาที่เรามุง่งต่อความดีความเจริญมียกว่ามีที่พึ่ง ภายนอกกอมีพอเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างภายในก็มีพอให้สงบเย็นใจได้อา้าวก็ยิ่งแฉลามาเท่าไหร่วัยผ่านไปเท่าไหร่การส่อเสือหาที่ยิ่งภายในนี่ยิ่งเป็นของสําคัญมากขึ้นโดยบเพ้าเราได้ผ่านโลกมานานพอจะทดสอบตอบที่บวกลบได้ว่าเป็นผลมากเท่าไหร ทำให้การสอบแสวงหาที่พึ่งภายในหนักขึ้นเรื่อยที่พึ่งภายในรวมเราก็เรียวกว่าคืองามความดีาย้อนเข้ามาก็คือความสงบเย็นใจความสงบเย็นใจเมื่อปรากฏขึ้นในเวลาใดก็ทําให้เราได้ความอิ่มเอ,อิ่ และงแม้เรื่องนี้จะผ่านไปล้วก็ทําทให้เราถึงหยุดเสม,มอไม่ลืมไม่ง้กใจเย็นจึงไม่ไม่มีอะไรเสม,มอใจเป็นสุขจึงไม่มีความสุขใดเสม,มอทีใ่ใจเป็นสุขโดยรังทางตึงที่ในความเสี่ยมกับสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นอารมณ์ให้ใจโดยละความสุขนอกจากทำเป็นอารมณ์เท่านั้น พุทธัเจ้าสอนที่จิตทั้งหลายท่านสอนอย่างนั้นมีในสถานที่ใดก็ตามเธอทั้งหลายอยากดีด้วยความปราศจากที่ข์ขึงถ้ามีหลักยึดยู่โดยสม่ำเสมอจิตใจเมื่อรับการอบรมและบำุงอยู่เสมอแล้วจะกล้าขึ้นถึ่ความละเอียดและครบถุมขึ้นเป็นลำดับ พูดจะถึงความพ้นทุกข์ไปได้ก็เพราะการบำรุงส่งเสริมตนเองสนุปความก็คือหลักอย่างการสั่งสมที่ขึ้นที่มีความแมน่นหนามั่นคงขึ้นภายในจิตใจพระว่าทาสอนของพระพุทธเจ้าจริงกลางวานเหมือนอย่างท่านสอนอยู่ทุกๆขณะทุกยุลยเวลาโดยที่ท่านไม่ประนิ่านไปเลย เพราะเขาวาสเหล่านี้เป็นของจริงทองนั้นของจริงจริงว่าขึ้นอยู่กับการกับสมอจริงจิโดยสมังจริงเหมือนเราได้ยินได้ฟังด้วยความเจ็บต่อด้วยความมุ่งมั่นต่อทำที่ท่าน,นสอนและต่อความจริงอยู่แล้วจะเป็นกําลังใจให้ในเดล้บและมีความขายันมั่นเียรขึ้นเดียวน คนข้างพุตการพระข้างพุตการที่เหลืออาสระในข้างพุตการกับสมัยปัจจุบันนีอย่าพึ่งเข้าใจว่ามีผิดแต่แต่ต่างกันไปเหมือนเหมือนกันนี่แหละเพราะฉน้าโอวาทที่สอนว้ตั้งแต่ข้างพุตการกับปัจจุบันนี้คือเป็นเหมือนกับสอนู่เป็นปัจจุบันที่เข้ากับหลักเ่อมัตติมาธรรมข้ามกลางข้างการเรล่างเวลาสถานที่และบุคคลท,ทั่วไป เป็นทำที่เหมาะสมที่สุดก็ได้แก่มัคคิมาทำเราจะทําตัวของเราให้เหมาะสมก็ต้องอาศัยหลักมัคคิมามาประพฤติตาใจของเราก็จะอย่างเข้าสู่ความสงบอันเป็นศูนย์กลางของความยุ้ทั้งหลายมารวมตัวความสงบจะเป็นสงบด้วยอาการใดก็าตามกับการบําเพ็ญของเราถ้าเราถือว่าเป็นความถูกต้องการไปดีที่ใส่ข้างตนัน ตั้งาจเรื่องของค่นมาเทียบมาเทียงแล้วชิดอยากให้เป็นอย่างคนนั้นคนนี้ซพ่งขัดก่อนิสัยเป็นไปไม่ได้แล้วจะก่กอความวุ่นวายขึ้นมาแต่ผมนี่เกิดประโยชน์นอกจากเป็นพทีอคือยาบถเพราะความสงบอาการแห่งความสงบที่แสดงตัวขึ้นมานั้นจะไม่ข้อยนกันนะความสงบเข้ามาอย่างช้าๆเข้าออมาเข้าออมาเข้า,ขามาก็มีบางทีปุปป๊บปั๊บเลยนัคงกม แต่ผลก็คือคำรวมตัวของความรู้ของกระแสของใจอันนี้สงบพิลงรูกสมาธิคือความตั้งมั่น,น,นคำสงบสงบไปหลายหลายครั้งหนหลายๆหนนั่นก็เป็นสมาธิคือความตั้งมั่นอันเป็นฐานทั้งจิตขึ้นได้โดยไม่ต้องสงสัยอยูที่มีความสงบและมี อานในความสงบเป็นที่ลิตเหนี่ยวเป็นที่อาศัยย่อมไม่สแสดงความหิวโหยเกินเกินเหตุเกินผลเรียกว่ามีอาหารเป็นเรื่องเฉาหยถ้าจะใช้พิณิพิจนาทางท่าสัญญาก็เป็นไปได้โดยความหิวโหยนั้นไม่มาผิดลากไปเสียเป็นกลายจะเป็นสัญญา เพราะฉะนั้นสมาธิท่านสอนว่าสมาธิอบรมปัญญานั้นเป็ถูกต้องเหมาะสมที่สุดในบุคคลทั่วไปยิ่งไนบุคลบคลจำนวมนมากความสงบนี้เมื่อเป็นสมบัติของผู้ใดผู้นั้นยอ่อมภูมิใจ เนี่ยสังหวัดอันเป็นที่พึมใจอย่างแท้จริงนั้นที่ความสงบจักที่ได้มาจากการขวขวายเช่นเดียวกับเราข้นขวายสิบภายนอกหรือขนขวายด้ความภาคเสียนนั่นเองใจสงบแล้วมันวันเวลาจะล่วงไปมากน้อยเ่วนไหมันไม่ใช่คำหนึ่งคือมันเย็นอยู่ที่ใจไม่เป็นพระ,พะโพนกับเรล่งเวลาเดือนงีนาคีโมงอะไร ซึ่งเป็นความกังวลแต่นต,ตนหรืเปล่าทำตนให้มันมีความสงบไม่ตอ้องวุ่นวายกับิ่นนั้นซึ่งเป็นเรื่องก่อเกื่อวนมีความสงบได้ด้วยความเปลี่ยนของเรานั้นเป็นที่เหมาะสมหรือในถานที่ใดก็เหมาะสมในเรื่องก,การสถานที่มีเรื่องสมาธิสมบัติปัญญาสมบัติก็พิจารณา ส่วนเดินไปไหนมีสิ่งทั้ผัสที่ทุกแข่งทุกผลตำบลหมู่บ้านทำจะมีอยู่ทั่วทั่วไปถ้ามีสติปัญญาที่วิจิตรพิจารณาจะถือมาเป็นประโยชน์อย่างเดียวเท่านั้นไปที่ไหนก็ได้พบได้เห็นทรม,มที่มาสัมผัสสัมพันธ์ระหว่างรูปเสียงยกลิ่นรสเครื่องสัมผัสกับตาหูจมูกร่างกายของเราอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่ควรจะปลดปล่อหรือสิ่งที่ควรจะได้เป็นสติแลจจ้วก็น่าจะเรื่อย เวลาอะไรก็เป็นขณะจริงทำไปเมื่อใจมุ่งต่ออัตตธรรมคือความจริงอยู่แล้วโลกอนิจจังตั้งก็ประกาศทุกขั้งกลางวันกลางคืนมีความสงบอะไรของนอกประกาศข้างในจะประกาศทางกายตัวก็ประกาศทางใจก็ประกาศทั้งตระโยชน์อนิจจังทุกข์ของอาตาฟั่นเป็นเกียวกันไปเหมือนกับเสือกนี่ มันจังเป็นอย่างหนึ่งทุกครั้งเป็นหนึ่งอนัตตาเป็นหนึ่งต้องคิดไปแล้วนี่สายตองคนชอบคิดโลกทั่วๆไปนิสัยสามัญชนเราต้องคาดต้องคิดต้องว่าพาดไปเรื่อยๆเชือกทั้งเส้นมันตั้นอยู่ด้วยกันขี่เสียวเอมาแยกหมดแทนที่จะเชือกไปท้าให้เกิดผลเกิดประโยชน์ก็มาแยกออกจากการเสียวนั้นเกอนนี่ลยเสียแทนที่จะได้รับประโยชน์เท่าที่ควรเชือกนั้นเลยเสียไป มนันจางทุกขังตาท่านแยกอาการของธรรมทั้งหลายส่วนออกมาให้เรารู้แต่เราก็ไปจับแยกซอะอจนหมดจนเป็นคนละชิ้นละอันไปนี่ต่อไปมันจาง,งาทุกขังกายันรวมอยู่ในนั่นเหมือนกับเชือกทั้งสามเสียนรวมฟันเข้าไปในเชือกเส้นเดียวกันจับเชือกเส้นหนึ่งขึ้นมาก็แสดงว่าจับทั้งสามเสี้ืวมันฟันติดก,กันไว้ น่คือตามหลักธรรมชาติเป็นอย่างนี้ทุกขงงังัางกจหนึ่งสมว่าทนไม่ได้ก็ไปแยกแยกขับแสงมันออกยุ่งไปหมดแปลว,ว่าทนไม่ได้ทุกอันนี้จังแต่ว่าไม่เที่ยงทุกขังทนไม่ได้นะตามแต่ตัวตนของเราอันนี้แหละอันอันนี้จัง ที่มันแปลธรราติอยู่ตอลอดเวลาเ่ยอันทุกขังก็คือมันกระทบกระเทือนกับจิตใจของเราอยู่เสมอเนี่ยอันเหล่านี้แหละอันไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะถือนะมันก็อยู่ด้วยกันนั้นม่อีกทีอันรู้ทอบทันมันเสียถ้าเราจะมันจ,ะจ,ะจ,ะจะสบายไม่ต้องคิดถือหนักหน่วงทวงจิตใจอยู่กับเาอันก่อน ลูกมันก็มีแต่รากสิสมบูรณ์ไมว่าอาการใดทั้งหมดในบรรดารูปที่มีในร่างกายของเราและนอกไปจากนี้เวทนาตัณยางสานิยามแต่ละอายา่างมันก็ทํานองเดียวกันั้งทุกขังอนาาาัตตาเนียมันกินใจสิป่ามันพูดแต่ความจริงมันไม่ไม่เจอ มันจึงไม่เห็นความสุขม่วงไม่เจอมันก็ไม่ถอนเที่ยนน้ำที่เกิด่แงงจิตใจได้จต่ปลาทังไม่ถอนมันก็ทุกข์อยู่นั่นท่องบนท่องลาเข้าใจทลารมันก็ทุกข์นิพพานังประมุขขังนิพพานังประมุขขังท่องได้ทั้งวันมันก็เป็นทุกข์ทั้งวันไม่ได้ประสุขขังเนี่ยถ้ามันท่องได้ด้วยความจังไม่ใช่รู้ด้วยความผิงรู้จังทุกขันตาเรื่ความจริง ม่ต้องคล้องไม่ต้องบอกพิเรศเพราะพิเรศก็คือความหลงตัวเองเมื่อรู้แล้วมันก็รู uh, ้มันก็เข้าใจมันปล่อยให้มันไปหมดปล่อยความปล่อยภาระนั่นแล้วมันก็เบาแล้วหมดสิ้นไปในเรื่องของทุกข์เพราะความหนักซึ่งเกิดขึ้นจากการยึดถือที่ท่านเรียกว่าอุปาทานนี่รู้เลธทนาสัญญาทั้งขามีอย่าง ท่านเรียวกว่าขันห้ากองห้าหมวดห้าหรือกองทุกก็ได้มึนกองตั้งแต่เพื่อนท่าขึ้นมาถึงที่สัดกองทุกขนาดนี้เนี่ยไมมากไม่น้อยแต่มันหนักกว่าภูเขาเพราะภูเขาทั้งลูกเราไม่เคยได้แบกเราจะทราบได้ไหว่ามันหนักแต่ข้าศัตรงเรานี่เราแบกตลอดเวลามันถึงพอทราได้ธรรมดามันก็หนักอยู่แล้ว แล้วหนักด้วยความทุกข์ความทรมานต่างๆเกี่ยวกับโครคภัยไข้เจ็บก็ยิ่งหนักไปเรื่อยๆบรรดามันหนักกว่าภูเขาทุกอย่างนะฮะที่เป็นงานกองทุกข์นั่นเอเป็นหินรับปัญญามีความเป็นระฆังระลังคงขึ้นมาจากการพิจารณนงานเลยนี่ท่านเรียกว่าปัญญาเมาื่อจิตไล่เทียงไปทำอาการต่างๆนะมันก็เห็นทั้ง สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นความจริงเห็นทั้งโทษทั้งตัวที่ไปยึดถือด้วยความรุ่งหลงแล้วน้องกระปล่อยเข้า,ขามาสู่ความจริงเช่นเดียวกันนี่ท่าเรียวกว่าไล่ปลอมเหมือนกับเขายึดตาอัานาะน้ำมากๆกาจะมีที่สี่ตัวอย่างนั้นเขาไม่เห็นงายยึดน้ำออกยึดน้ำออกน้ำมันลดลงไปตามมันก่อ รวมตัวเข้ามารวมตัวเข้ามายึดน้ำใหจนหมดไม่มีอะไรเหลือที่ตาจะได้คุ้มซ่อน<ม>เป็นใบนไม้บหญ้าที่อยู่ในนั้นซึ่งจะเป็นที่อาศัยของตาหรือคุ้มซ่อนของตาเขาเกี็ดกวาดคน้นดูให้หมดละเอียดถี่ถ้วนตาไม่เป็นเงินมากน้อยมกกันก็รวมตัวอยู่ในนั้นหมดพอน้ําที่คุ้มซ่อนมันไม่ถูยืดออกหมดนั่นพัญญาควาไปอย่างนั้น กวาดไปตามรูปกรรมเวทนาตามสัญญาทั้งหานุกอย่างซึ่งเป็นที่ซึ่งถอดของจิตเล็ดต่างๆปัญญาเราขวาดไปด้วยอนิจจังทุกขังอสตางค์เป็นเชื่อมขวาดกวาดไปเรื่อยๆจนรวมตัวลงไปมันก็เห็นตัวพาอย่างชัดเจนทึ่ไปรวมในจิตเดียวนั่นแหละคือในจิตหิจามันรวมจิ่เด็ดจิตเด็ดมันรวม ข้อปฏิบัตอันเดียวประกอนมันยประชุมซ่อนทางตาทางหูทางสมุนทางลิ้นทางกายทางใจทางธาตุทางขันนี่แหละภายนอกภายในมันก็จะซุ่มซ่อนโหมดป่าของมันเป็นที่ซุ่มซ่อนของกิเลสมันมีเต็มพระโลหิตะเต็มเราไม่สามารถที่จะทราบบริวากิเลสคืออะไรแต่เป็นภายแก่คนอยู่ทุกหยอมยากเพราะเพราะกิเลสเนื่องจากมันซุ่มซ่อนอยู่ทุกแห่งทุกหนี่แหละทกอกาะกลางได้มันก่ออยู่เรื่อย เราเห็นผู้เกาะการน้าถายนอกาอการน้าที่มันแสดงตัวอยู่ภายในถุงเราอย่งเราไม่เห็นความจีงต้องอาศัยปัญญาเป็นเครื่องกวาดพิจนารณาเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วมันก็รวมตัวเข้ามานีไล่ผู้กาอการน้าเข้ามา,า,ขา,าเข้ามาจนมาทั้งเข้าถึงติดประตูนะห้มันออกปัญญาปรมาณูฟาดออกไป ที่มีเพียร์เอางไปที่มหาสติมหาปัญญาคว้าลงไปที่จิตมันแหลกไปด้วยกันนั้นถ้าจิตจะเป็นแหลกที่เละมันก็แหลกไปด้วยกันถ้าจิตไม่ใช่ที่เลสมันก็ไม่แหลกมันก็ไม่ทิพไผ่ทิพายแจะเรื่องของที่เละเท่านั้นเองไม่มีอะไรอนี่นี่ท่านอย่าปัญญาไฟมันมหาสติมหาปัญญานั่นหละเป็นปัญญาที่ทันสมัยที่สุดเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุด เรื่อนตั้งฐานที่เหมาะสมที่สุดทรามยาลงในจิตนิพพานในจินตน,นั่นแต่กระจายเป็นหมอนว่านั่นแหละธรรมสมบัติหรือนิพพานสมบัติจะเรียกว่านิพพานสมบัติก็ได้ธรรมสมบัติก็ได้จะเรียกอะไรก็ไม่ขัดไม่แย้งกับใครไม่เรียกันหลักธรรมาิทย นู่นดิเห็นู่กระจกกบใจายแล้วไม่มีปัญหาหมดปัญหานี่คือที่พึ่งอย่างเอกไม่มีที่พึ่งใดจะเสมอเหมือนที่พึ่งถ้าถึงที่พึ่งอย่างนี้แล้วจัเป็นที่พึ่งขั้นอกผู้ใดถึงที่พึ่งนี้แล้วเป็นผู้ที่แน่แตนอนใจได้สบายใจัะมี้าตุสกัดรูมีสัดทานิสัยใดทั้งหมดที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก่อควรมรือททำลายได้ ถึงได้ยาหาที่ขึ้นหรือให้มีที่ขึ้นดังพระพุทธเจ้าทรงสอนนั้นนั้นที่ไยกขึ้นในเบื้องต้นเป็นภาสิที่เป็นบทบาทแห่งการดยธรามพอมาถึงจุดอันเป็นที่ขึ้นอย่างอุนนี้พระพุทธเจ้าก็ทรง,ง่ำเพ็ญถึงที่ขึ้นขั้นเดียนี้แล้วจึงได้เป็นศาสนาสอนโลกชาวลกทั้งหลายเมื่อได้สนับคำจากพระพุทธเจ้าแล้ว ต่างองต่างสอแสรงหาที่บำเพ็ญเพื่อทำในขาตอันนี้ที่อยู่ในถานที่ต่างๆจะโอดอยากมากแค่นมากแค่ไนประการใดก็ต้องสาบพยายามดุจดุจก็เห็นจะแย่ทำเห็นจะทำทุกเห็นจะทำลงกระตุกจนกระทั่งในตาเกิดขึ้นมาเป็นที่พึ่งอย่างอื่นต่างๆกันไปกลายเป็นทุกทางจะนังสถาม ธรรมังสะระนังกระฐามตั้งคังสะระนังกระฐานของพวกเราขึ้นมารวมแล้วเป็นธรรมทั้งแข็งก็เป็นธรรมอันเดียวก็ทั้งพุทธทั้งธรรมทั้งสองท่านกล่าวไว้ว่าพุทโธธรรมูตั้งโภจาสิสนาตั้งธรรมสุวัตถุโตอัญญามัญญานิโยมยาวะเตจีภูธตัมสนัตถุโตนเมื่อกล่าวโดยทาง วัตถุหรือสารุ่ยแยกเป็นสมุติแต่แล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นแต่ละอย่างแ่ละอย่างเป็นแต่ละประเภทประเภทเมื่อกล่าวโดยหลักธรรมชาติแล้วพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็มีอันเดียวเท่านั้นไม่อ่านแยกกันได้เปท,ที่ตัณฑะโสทำอย่างนั้นเมื่อเข้าทึงนี้แล้วก็เป็นธรรมแท่แงดี ว่าพุทธก็แล้วทำว่าทำก็แล้วสมว่าสมก็แล้วทำว่าทำก็แล้วพุทธมีเป็นเรื่องของยุทธหรือความเลือกหรือเป็นธรรมแท้ๆเป็นอย่างนี้เมื่ออยู่ในสมมุติก็จะแยกกันพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์พระธรรมพระสมุนตร์ของอันหนึ่งสำหรับแต,ต่ลเรื่องเพราะสมมุติมีอยู่พระโลกเวรสารพูด ต้องสมมุติดีจะพูดแต่เรื่องสมมติไม่เอาสมมุติเขาจพูดก็ไม่ได้เรื่องเลยหละต้องแยกสมมุติออกไปเป็นประเทศประเทศประเทศ่ะทศประเทศปฏิบัติมันจิตมนจิตเป็นธรรมทั้งแทนธรรมทั้งรวมแล้วเราจะพิจารณาอะไรอีกเราสอบเสือหาอะไรอีกมันปัญหามันหมดลงโดยสิ้นเชิง หูก็อยู่ไปคลองไปัเรื่องขานเรื่องขันเรื่องโลกของฐานฐานดืละเอียดถี่ถ้วนแล้วจนถึงกับต่อวางมาโดยสิ้งถึงเป็นมหาอะไรกับสิ่งนั้นมีแต่ชุกโควีเวโฟเป็นความสุขอยู่ด้วยความสนักจาาที่หลุอาสวะทั้งหลายซึ่งเป็นความสุขอันยอดเยี่ยมไม่มีความสุขอืน่นใดตรงนี้เลย ตามหลักธรรมท่้งกล่าวไว้ว่านักจิตนั้นติตประลังจิตขังจิตอื่นย่งแต่ความสงบอันน่นาภาคไม่ไม่นี่นะรวมอยู่ในจิตนี้จิตเดียวนี่แหละเป็นจิตที่นี่ค่าเป็นจิตเอกนีอยู่กับทุกคนผู้จะทรงธรรมชาตินี้ผู้จะเป็นธรรมชาตินี้ธรรมชาติคือวิบากเอกน,รรนี้แต่เวล่นี้ของเราไม่ใช่ก มีอะไรแทรกเิมเต็มบจนกระทั่งธรรมชาติอันเด็นั้นก็มีคุณค่าในความรู้สึกของตัวเองถึงนว่ากำหนิดตรวนานอำนาจมาสนานวา้องมีศีลต้องมีปัญญาเป็นคนอาภัพอะไรบ้าง่าบะทะลายอันนั้นธรรมชาตนั้นก็มีอยู่อย่างนั้นแหะสิ่งที่ติดดังการวาดนี้เพื่อวความอ่อนแนเพื่อความค้อยอนต่าซึ่งก็เป็นนักดูอของีิเรกประเทศนี้ อันนึ่งเหมือนกันถ้นเมื่อเพื่อก,การแก้กกความลุกสึกหรือความคิดเห็นอย่างนี้จิดต้องแก้ด้วยการสั่งสมด้วยการพลิกตัวขึ้นมาน้อยก็ต้องทําให้มากอาทัพก,ก็ต้องทาให้สมบูรณ์ปัญญติปัญญาน้อยก็ต้องทําให้มากขึ้นได้เพราะทำทั้นสอน ไว้เพื่อความไม่อภัพเท่านั้นทําไมเราพูดตรงอัดตรงคำกินจะไปส่งเสริมความอาภัพอับเสารเนี้ยทาตนให้อ่อนแ,ล,แนลงไปทุกวันทุกวันซึ่งเป็นการได้เปรียดของที่เลียดมากมายกายกองไม่สำควรแต่เราที่เป็นชาวพุทธตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนอย่างองค์อัดกล้าหาเหลยเราควรคิดอย่างนี้ชื่อว่าคิดถูกแก้ไขถูกเนี้ยจะไม่ถึงมุคนิพพานใน ขณะนี้ชาติมีก็ตามการบำเพ็ญของเราหรือความรู้ความเห็นของเราก็เป็นความถูกต้องดีงา,ามผลที่จะถึงได้รับก็ไม่อับพั้ไม่อับเฉาท่านขอให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเพื่อแก้ไข็นเองอย่าลืมว่าี่เหีืยนที่เป็นตัวแทรกแซงเป็นตัวแทรกซึมเป็นตัวก่อควนความรู้ของเราอยู่เสมอไปแล้วกัน เราคิดในเนี่ยใดแล้วให้มีปัญญาตอบแทรกไปเรื่อยใจเห็นเรื่อนแก่งเงื่ยขายกันไปเด่นเราจะไม่เป็นรอบเป็นมุมแต่ที่เหลือดังที่เคยเป็นรอบมาแล้วขอที่สืเชิงธนี้